ช่วงนี้หมอกเยอะมากๆ โอ้ยเหนื่อย วิ่งขึ้นเขามา ไป เดี๋ยวไปวิ่งเข้าป่ากันทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนิวในสโลวาเกียแล้วค่ะ วันหยุดไม่ได้หยุดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนิวก็จะทำคลิปเกี่ยวกับวันหยุดของนิวว่าทำอะไรบ้างนะคะ แต่บังเอิญมันมีเหตุการณ์ต่างๆนะคะทำให้นิวนึกขึ้นได้ว่าตอนที่นิวอยู่บ้านเลี้ยงลูกเนี่ยมันก็จะมีคำพูดต่างๆนานานะคะ จากคนใกล้ชิดบ้างจากคนทั่วไปบ้างนะคะ ดีจังเลยอาชีพในฝันอยากอยู่บ้านเฉยๆ อยู่บ้านเฉยๆจ้ะ <laughs> หรือใครจะไปสบายเหมือนเธอล่ะ วันๆไม่ต้องทำอะไรสามีเลี้ยงสบายละสิ นี่ยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวต้องทำกับข้าวอีก วันๆไม่ต้องทำอะไร <laughs> สบายสบาย คือถามนิวไหมว่านิวอยากจะอยู่บ้านเฉยๆ หรือว่าอยากจะไปทำงาน นึกออกไหมคะ คือเรามีหน้าที่เราอยู่ที่นี่เราก็ต้องเลี้ยงลูก ไม่งั้นใครจะมาเลี้ยงให้เรา แต่ถ้าถามใจเราอะในใจเราอยากทำงานมาโดยตลอด คือนึกออกไหมว่าเวลาไปทำงานอะเราได้พักกลางวัน แล้วเราก็จะรู้สึก ได้คุยกับเพื่อน มันอย่างน้อยมันก็ยังมีอาการที่แบบว่าคุยกับคนอื่นบ้าง แต่คนที่เลี้ยงลูกอย่างเดียวอะค่ะทุกคน และยิ่งอยู่ต่างประเทศตัวคนเดียวอะมันไม่มีคนให้คุยด้วยเลยนะ มันไม่มีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่น ในตอนที่ลูกเล็กนะ ตอนนี้คือลูกโตแล้ว แต่ว่านิวพูดถึงตอนที่เอมม่าเล็กอะเราก็ต้องใช้จิตวิทยาขั้นสูงที่จะแบบ คนนิวเคยแบบว่า ไม่รู้จะทำยังไงอะมันไม่ไหวแล้วอะ นิวขว้างหม้อ <laughs> อันนี้นิวเคยคุยกับเพื่อนนะ ซึ่งเพื่อนนิวก็เป็นเพื่อนนิวบอกว่าเฮ้ยมันช่วยได้นิวบอกใช่มันช่วยได้จริงๆ คนอื่นอาจจะมองว่าเราแบบว่าปาข้าวของรุนแรง แต่ว่ามันยังดีกว่าเราอะไปลงกับลูกไง คือบางครั้งมันสุดๆละ และอย่างที่นิวบอกว่าบางทีนิวแบบตัวคนเดียวจริงๆ หมายถึงสามีนิวเขาก็ทำงานที่อื่นนะคะเขาเมื่อก่อนเขาจะเดินทางบ่อยมากก่อนที่จะมีโควิดเนี่ย คือแทบจะไม่ได้อยู่บ้านเลย เดือนหนึ่งนี่แบบ <laughs> ไม่รู้เจอกันกี่วัน ฉะนั้นทุกอย่างมันคือนิว แล้วมันไม่มีคนมาผลัดเปลี่ยนเด็กในสมัยนั้น ในลูกที่แบบ 2-3 ขวบอะนึกออกไหมทุกคน เราก็ต้องมีวิธีทางออกของเราบ้าง <laughs> เช่นการปาหม้อ แล้วที่ตลกคือสามีถามว่า ทำไมหม้อมันบิ่น <laughs> นิวก็บอก มันนี่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเลยเอาปาหม้อลงพื้น หม้อยังอยู่เลยทุกวันเนี้ยจริงๆมันก็เป็น วิธีการอย่างหนึ่งที่ เราไม่อยากจะไปลงกับเด็กเนาะแล้วเราก็ไม่รู้จะไปลงกับใครหม้อก็เลยกลายเป็นสิ่งที่รองรับอารมณ์เราได้ในตอนนั้นขอบคุณหม้อด้วยนะคะ <laughs> นึกออกไหมว่าคนที่พูดกับเราอ่ะมันเป็นผู้หญิงด้วยกันด้วยไงแต่ผู้หญิงเหล่านั้นเขาอาจจะไม่ได้มีลูกเขาเป็นผู้หญิงทำงานเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจว่า หรือบางคนก็มีลูกก็มีนะทุกคนแต่เขาไม่ได้เลี้ยงลูกเองไงเขาก็ไปทำงานแล้วก็ฝากลูกไว้กับคนอื่นเขาก็เลยรู้สึกว่า เขาก็ทำงานได้นี่แล้วเขาก็เลี้ยงลูกนึกออกไหม มันจะคนละฟีลกัน แต่ว่า จริงๆแล้วอะ นิวเชื่อว่าพลังของผู้หญิงอะไม่ว่าจะเลี้ยงลูกหรือไม่เลี้ยงลูกหรือมีลูกหรือไม่มีลูกอะมันก็ไม่ควรจะมาพูดใส่กันแบบนี้ไงเพราะนิวคิดว่าผู้หญิงทุกคนอะ มันมีค่าหมายถึงว่า คือไม่ว่าคุณจะเป็นแม่บ้านอะแต่คุณไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังของเขาอะเจออะไรมาบ้างฉะนั้นถ้าเจอหน้าเขาอะ คุณไม่ควรมาพูดว่าสบายเนอะ ให้สามีเลี้ยงวันๆไม่ต้องทำอะไร คุณพระคุณมาดูไหมวันๆทำอะไรบ้าง คนเหล่านั้นที่พูดกับนิวอะพอเขาได้มาเยี่ยมนิวที่บ้านอะหรือเขาได้มาใช้ชีวิตกับนิวอยู่ที่บ้านหนึ่งวันอะ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นั่งบ้างเถอะ จริงๆ คือนิวอะเคยไปบ้านเพื่อน แล้วสามีเขากลับมาจากทำงาน แล้วสามีเขาก็กินข้าวที่เพื่อนนิวทำให้ แล้วพอกินเสร็จสามีเขาก็บอกว่าขอบคุณนะ คือนึกออกไหมว่านิวฟังแค่นี้นิวรู้สึกว่าเฮ้ยมันวิเศษมากเลยคำเนี้ย มันไม่ได้มีอะไรเลยนะ มันแค่ขอบคุณในสิ่งที่เราทำให้ นั่นคือเขาเห็นค่านิวก็เลยกลับมาบอกสามีว่าเฮ้ยเนี่ยรู้ป่ะวันนี้เขาพูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ซึ่งผู้ชายบางคนอ่ะบางทีเขาก็ไม่ได้ใส่ใจไงแต่เราอ่ะก็มีหน้าที่ต้องบอกเขา คือผู้หญิงบางคนก็ไม่พูด แต่นิวพูดเนี่ย <laughs> นิวก็บอกสามีว่าเฮ้ยการพูดอย่างเงี้ยบางทีพูดแค่เนี้ยเราก็รู้สึกมีพลังขึ้นมาแล้วนะ ซึ่งหลังจากนั้นสามีนิวก็พูดขอบคุณทุกครั้งที่ได้กินอาหารของนิว <laughs> แอบ นิวไม่ว่าเวลาเห็นแม่บ้านที่เขาเลี้ยงลูกอยู่บ้านเฉยๆอ่ะคือหยุดพูดเถอะว่าสบายเนอะอยู่บ้านเฉยๆหรือสบายเนอะวันๆไม่ต้องทำอะไรให้สามีเลี้ยง เหมือนคลิปนี้เป็นคลิประบายอารมณ์ของนิวก็แล้วกันนะทุกคน ย้อนกลับมาดูว่า วันหยุดไม่ได้หยุดของนิวทำอะไรกันบ้างทุกคน ตื่นตี 4:45 คืออันเนี้ยไม่ได้เวอร์นะทุกคน การตื่นเช้าเนี่ยมันเป็นเวลาเดียวที่นิวจะได้วิ่งจะได้ทำเพื่อตัวเอง คือนิวติดการวิ่งไงไม่ถ้าวันไหนไม่ได้วิ่งถามว่าขี้เกียจไหมขี้เกียจค่ะ <laughs> นึกออกไหมถ้าคนที่วิ่งทุกวันอ่ะมันจะติดมันจะรู้สึกว่าขี้เกียจก็จริงแต่ว่าถ้าไม่วิ่งอ่ะจะรู้สึกหงุดหงิดไปทั้งวันเลย แต่พอได้วิ่งมันเหมือนได้ปล่อยพลัง <laughs> ปล่อยแสงอย่างเงี้ยทุกคนมันก็เลยแบบ ต้องตื่นแต่เช้าหน่อย เนี่ยพอหลังจากวิ่งก็เข้าสู่โหมดซินเดอเรลล่าแล้วค่ะทุกคนคือทำอาหารเช้านะคะ ถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยแล้วแต่ว่าเอมม่ากับสามีอยากจะกินอะไรสามีนี่ง่ายหน่อยแต่เอมม่าเนี่ยคือนิวก็คงเป็นความผิดของนิวอะที่นิวแบบฝึกเข้ามาอย่างนี้ว่าจะกินอะไรกลายเป็นถามเขากลายเป็นไม่ได้บอกว่าวันนี้กินอย่างนี้นะแต่ถามเขาวันนี้จะกินอะไรแล้วเราก็ดันแบบมนุษย์แม่ไง ลูกอยากกินอะไรจัดให้หมดจ้ะก็เลยแบบถ้าวันนี้อยากกินซาลาเปาอ่ะแต่ซาลาเปาเนี่ยบางทีนิวก็ทำแช่ฟรีซไว้อยู่แล้วเนอะก็แค่ต้องเอาออกมาแล้วก็อุ่นแต่นึกออกไหมการอุ่นน่ะ นิวก็ไม่ได้อุ่นไมโครเวฟไงนิวก็จะมีลัง <laughs> มีซึ้งเนอะมีลังถึงเนอะ
นี่ดูซาลาเปาพอดีเอมม่าเขาอยากกินซาลาเปาก็เลยวันนี้ทำทั้งขนมเปี๊ยะทั้งซาลาเปา
เราก็จะเตรียมอาหารกลางวันให้สามีไปทานกลางวันที่ทำงานด้วยค่ะมันก็ต้องเก็บล้างใช่ไหมทุกคน
จานเมื่อเช้านะแล้วก็ไอ้ที่ต้องทำขนมด้วย ก็จะยังไม่ได้เก็บอะไรเลย
หลังจากนั้นก็จะไปส่งเอมม่าที่โรงเรียนนะคะแล้วก็บางวันก็อาจจะต้องไปซื้อของเข้าบ้านด้วยเพราะว่าบางทีไม่มีกับข้าวใช่ไหมคะนิวก็จะไปซื้อกับข้าวเนี่ยอาทิตย์ละประมาณ2วันกลับมาบ้านก็แน่นอนค่ะก็ต้องเก็บจานที่เขากินอาหารเช้ากันไว้นะคะหลังจากนั้นก็จะต้องซักผ้าตากผ้ารีดผ้านะคะเพราะว่าในแต่ละอาทิตย์เนอะเราทำงานมามันก็พอวันหยุดเราก็ต้องมาซักผ้านิวเชื่อว่าหลายๆคนเป็นเหมือนนิวไปทำงานอาจจะเป็นพนักงานออฟฟิศได้หยุดแค่เสาร์อาทิตย์ก็คือต้องเคลียร์ผ้าก่อนซักผ้ากันก่อนใช่ไหมคะทุกคน ก็แน่นอนอย่างที่ทุกคนรู้นะคะคือนิวทำงานที่ร้านอาหารแล้วนะถ้าวันหยุดเนี่ยนิวก็ต้องมาตัดคลิปทำ YouTube นะคะเพื่อที่จะได้มีคลิปออกอาทิตย์ละ1วันคือจริงๆนิวอยากจะออกอาทิตย์ละ2วันด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะทำได้ไหมเพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆทุกคน ถ้านิวหยุดตรงกับวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนิวก็จะต้องทำอะไรให้เสร็จภายในประมาณแบบ ไม่เกินบ่ายสองนิวก็ต้องไปรับเอมมาเพื่อที่จะไปส่งเขาเรียนพิเศษเพราะเขาก็ยังอยากให้นิวพอถ้าวันไหนเขารู้ว่านิวหยุดเขาก็ยังอยากให้นิวไปรับไปส่งอยู่นิวก็จะพยายามทำทุกอย่างให้เสร็จภายในบ่ายสองแล้วก็ไปส่งเขาแล้วก็กลับมาทำต่อ ถ้าเป็นวันหยุดที่ตรงกับเสาร์อาทิตย์เนี่ยนิวอาจจะตื่นได้สายหน่อยแต่โดยปกติคนตื่นเช้าอ่ะมันจะตื่นเองโดยอัตโนมัติบางทีอยากจะตื่นสายๆแต่มันตื่นไม่ได้ไงบางทีตื่น6 โมงก็พาหมาไปวิ่งเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาซึ่งบ้านนิวเนี่ยเป็นบ้านครอบครัวคนไทยไงสามีเป็นคนไทยเชื้อสายจีนฉะนั้น อาหารเช้าของเขาเขาก็อยากจะแบบจัดชุดใหญ่กินข้าวต้มแล้วกับข้าวนะทุกคนก็คือสั่งได้เลยจ้ะอยากจะกินขาหมูอยากจะกินเป็ด MK อยากจะกินเป่าฮื้ออยากจะกินกุ้งมังกรแล้วแต่เลยปลานึ่งอะไรอย่างนี้มาหมดนะคะจัดให้ทุกอย่างแล้วแต่อยากจะกินอะไรนะคะสามีเขาก็บอกไว้วันศุกร์ว่าวันเสาร์อยากจะกินอะไรนะนิวก็จะเตรียมไว้แล้วก็วันเสาร์ก็จะทำให้จัดให้ทุกอย่างเลยค่ะ
เอ็มม่าไปเอาได้ไหมคะ แม่เอ็มม่าจะให้แม่เอาหัวปลาให้ไหม ป๊าชอบกินพุง กินพุง
แม่ก็ชอบกินพุงนะนี่
ก็แบ่งคนละพุงไงมีสองข้าง พุงของเอ็มม่าพุงของป๊าป๊าแล้วกัน เมื่อวานเอ็มม่าช่วยป๊าทำอะไร เอาวอชการทำอะไร แน่นอนว่าทำกับข้าวเองมันก็ต้องเก็บใช่ไหมทุกคนนะมันก็จะมีเวลาเก็บจานเก็บล้างอะไรต่างๆเช็ดครัวนะหลังจากนั้นก็ไปอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จเนี่ยนิวก็เริ่มสอนหนังสือถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยนิวก็เริ่มสอนภาษาไทยเอ็มม่าละเพราะว่าเคยให้สามีสอนเนี่ยไม่รอด <laughs> ผิดทุกข้อ
บ้านหลังหนึ่ง มี ปริมาณ การใช้ ไฟฟ้า1 2 หน่วยคำ แม่ไม่เข้าใจ
ฮะ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจตรงไหนคะลูก
ตรงนี้ มาอ่านไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจยังไง
บ้าน ไฟว่าใช้ไฟฟ้า
บ้านหลังหนึ่งใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่
130
132ถูกต้องเขาใช้น้ำ30ชั่วโมงเก่งมาก
เพราะว่าอันนี้เป็นขอไข่แล้วอันนี้เป็นแม่
คำใดมีตัวสะกดต่างจากข้ออื่น
อันนี้เป็นแม่กบหมดเลยแม่กบ
แม่
กบ
กบเพราะว่าตัวอื่นเป็นแม่
กบ
กบกอไก่ใช่ไหมอันนี้เป็นแม่กบตัวอะไร
โอเค
โอเค
สนุก
ไหนสนุก
สุนัข
สุนัขไม่ใช่สนุก มาสนุกอะไรล่ะทำภาษาไทยสนุกไหมล่ะ
ไม่สนุก
อีกหน้าไหม
ไม่เอา
ป๊าป๊าบอกให้ทำกี่หน้า
สนุกกับโบ
ไปลุก ขอบคุณค่ะหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
นะนิวก็เลยต้องเป็นคนสอนภาษาไทยลูกเองแล้วก็ต้องมีคณิตศาสตร์นิดหน่อยพอเอ็มม่าทำเสร็จเนี่ยนิวก็จะให้เวลาเขา2ชั่วโมงเขาก็อาจจะไปเล่นกับเพื่อนหรืออาจจะดูการ์ตูนแล้วแต่เขาเลยเป็น free time ของเขาแต่นิว2ชั่วโมงเนี้ยก็คือตัดคลิปค่ะทุกคนหรือไม่ก็ทำขนมแล้วแต่เลยว่ามีออเดอร์ไหมคือหลายคนอาจจะสงสัยว่าวันหยุดนิวทำอะไร คือนิวก็จะมีออเดอร์ขนมเค้กต่างๆนะคะแล้วก็ตอนหน้าจะพาทุกคนไปดูว่าขนมอีกอย่างหนึ่งที่นิวทำเป็นประจำเนี่ยแล้วส่งไปทั่วสโลวาเกียด้วยคืออะไรตามไปดูกันนะทุกคนที่พูดมาทั้งหมดเนี้ยนิวจะพยายามทำให้เสร็จภายในประมาณบ่าย 3หรือบ่าย 4ไม่เกินนี้เพราะหลังจากนี้เหมือนเดิมนิวก็อยากจะมีเวลาอยู่กับเอมม่านะคะพาเอมม่าไปเดินแล้วก็ไปทานข้าวเย็นกันอันนี้หมายถึงเฉพาะ พูดถึงวันเสาร์อาทิตย์นะซึ่งบางเสาร์อาทิตย์อะนิวก็ต้องขอโทษเอมม่ากับสามีจริงๆเพราะว่าบางทีนิวทำขนมคือมันมีออเดอร์มานิวสัญญากับเขาแล้วว่าเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาเนี้ยนิวจะไม่รับออเดอร์เลยเพราะว่ามันไม่มีเวลาให้เขาเลยไงแล้วมันก็มีอาทิตย์นั้นที่เหมือนลูกค้าเขาอยากได้เนอะเราก็อยากจะจัดให้ <laughs> นึกออกไหมเราก็ปฏิเสธไม่เป็นเรา ก็จัดให้แล้วก็เดือนธันวาอะตอนแรกบอกว่าเดือนพฤศจิกา <laughs> จะไม่รับออเดอร์เดี๋ยวเดือนธันวาจะไม่รับออเดอร์ละนะแต่ตอนนี้เหมือนมีออเดอร์อยู่เหมือนกัน ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนึกออกไหมทุกคนก็คือเสาร์อาทิตย์ของนิวอ่ะก็ไม่ไปส่งขนมก็ทำขนมอยู่อย่างเงี้ยวนวนวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะทุกคนกลายเป็นว่าเขาก็รอนิวทั้งวันจนแบบจะมืดแล้วแล้ววันนั้นสามีนิวเนี่ยก็ต้องไปอีกที่หนึ่งแล้วอะก็คือเขาต้องเดินทางแล้วเขาก็ไม่อยู่เขาก็รอนิวนิวก็กราบขอโทษสามีกับลูกสาวมาณที่นี้ด้วยนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้สามีกับเอมม่าเขาก็ เดินล่วงหน้าไปก่อนนะคะพอดีวันนี้เป็นวันหยุดเนอะแล้วทีเนี้ยมันมี คนที่จะสั่งขนมไง นิวก็แบบเกรงใจเขาอุตส่าห์สั่งนิวก็เลยต้องทำ นะ เอาโอ้ย <laughs> หมา อ้าวเดี๋ยวดี <laughs> หมาอยู่ข้างหลังเห็นไหม นะนิวก็เลย ขออนุญาตทำไงคือนิวอะตื่นตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่ตี 4ตี 5แล้วเพราะว่านิวรู้ว่าขนมทำทั้งวันแล้ววันนี้สามีนิวเขาก็จะไป เขาจะไม่อยู่ เขาจะไปอีกเมืองนึงเขาก็อยากจะมีเวลาอยู่กับลูกกับภรรยานิวก็ขอโทษเขาแล้วก็ เขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนิวก็เลยบอกเอองั้นเดินออกไปก่อนเลยเดี๋ยวนิวจะรีบตามออกมา วันนี้นิวก็ เนี่ยตั้งแต่เช้านะเตรียมกับข้าวให้ลูกให้สามีข้าวเช้านะบ้านเราก็จะกินแบบ 3-4 อย่างตอนเช้า เหนื่อยเดิน แล้วก็ เตรียมขนมตั้งแต่เช้านะทำกับข้าวให้ลูกให้สามีกินก่อนแล้วก็ทำขนมต่อแล้วเอ็มม่าอยากกินซาลาเปา ก็ทำซาลาเปาอีกวันนี้ทำหลายอย่าง อ่ะไปเดี๋ยวเรา ไปดูกันว่าเขาเดินไปถึงไหนแล้วเขาจะเดินเข้าป่ากันนะเดี๋ยวเข้าไปเจอกันในป่า ไปค่ะ เจอแล้วเจอแล้วเจอสามีแล้ว เห็นไหมอยู่ตรงนู้น <laughs> ป่านี่คือทางเข้าป่าชกา รู้เหรอ มาแล้ว <laughs> เอาอะไรมา เอามาสิ อาจ้าจ้าไปไปไป โอเคไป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  <laughs> ไป เอาไปไปแล้วใช่ไหม อ่ะจุ๊บป้าก่อน ป้าต้องไปละ ทีมาเจอ <laughs> มาเร็วๆนะ <laughs> ไปถึงแล้วโทรบอกนะ ป้า เออ
แม่คะ
ไปละสามีไปแล้ว <laughs> ไปงั้นเราเดินเข้าป่ากัน คือจริงๆอ่ะเราสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาเลย เหมือนที่นิวเคยบอกว่านิวนึกว่าชีวิตของนิวอ่ะไม่ได้น่าสนใจ นิวก็เลยไปสัมภาษณ์คนอื่น เพราะว่าชีวิตของเรามันคือแค่นี้เลย เราไม่มีญาติพี่น้อง เราก็คือแค่เสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกัน แล้วก็ตอนบ่ายๆก็เริ่มจะออกไปเดินป่า <laughs> คุยกันอัปเดตชีวิตกันว่าเป็นยังไง ก็คือชีวิตอยู่แต่ในป่าเลยทุกคน จะเดินห้างบ้างก็เหมือนมีอะไรที่จำเป็นต้องไปอ่ะ เหมือนซื้อของเรียนเอมม่าอะไรเงี้ยถึงไปเดินห้างค่ะ
มันลำมัน
ตามไป เจอทางออกแล้วเหรอ อยู่ไหน
มันรู้ทางเองอ่ะช่วยด้วย
อยู่นี่วอชกา
บางคนอาจจะคิดว่าทำไมนิวไม่วิ่งตอนเย็น ที่นิวตื่นเร็ว เพราะอยากเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จ เผื่อที่ช่วงเย็นจะได้อยู่กับเอมม่า เดินคุยกันแลกเปลี่ยนและอัปเดตชีวิตในแต่ละวัน ว่าไปเจออะไรกันมาบ้างค่ะ คลิปหน้าวันหยุดไม่ได้หยุดของนิว ไปดูนิวทำขนมและไปส่งขนมด้วยกันนะคะ ถ้าอยากรู้ว่านิวทำขนมอะไรส่งไปทั่วสโลวาเกีย ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะทุกคน
โอ้ยเจ็บก้น
ไม่ได้ขายหน้าแม่หน่อย
และนี่ก็คือวันหยุดที่ไม่ได้หยุดของนิวนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ